ผมนายรังสรรค์ ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับ
ผมพลตำรวจตรีวรณัฐ สันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทครับ
กับผมนายยุทธพรพิรุณสารปลัดจังหวัดชัยนาทครับ
ผมนายวินัยสัมภาษาศึกษาธิการจังหวัดชัยนาทครับ
ชัยนาท ลำดับที่เก้าท่านฉลองส่งล่าประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะจากส่วนกลางลำดับแรกขออนุญาตแนะนำท่านผู้มีเกียรติและวุฒิพรพิรุณสารปลัดจังหวัดชัยนาท ลำดับที่ห้าท่านดารุณีมนัสวานิชพัฒนาสังคม
เรียน ท่านพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และคณะ กับผมนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทแบ่งเป็นข้าราชการครูห้าสิบหกคนบุคลากรทางการศึกษาสามสิบเจ็ดคน มีกระบวนการจัด กับผมในนามประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดชัยนาทและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ
ในโอกาสนี้จึงขอนำเสนอข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท และขอสรุปรายงานผลการดำเนินงานภาพประกอบ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญรับชมครับผม
น้ำนะครับเรื่องน้ำที่เห็นอยู่นิดเดียวนะที่เห็นในในภาพ การต่อน้ำน้ำฝนเนี่ยเราจะไม่ต่อน้ำฝนลงถังโดยตรง ต่อทิ้งก่อนเพราะว่า ขี้นกแต่มาลงมาลงน้ำเมื่อกี้เห็นต่อ ลงเลยใช่ไหมนะปรับแก้เถอะนะ คือต้องยอมมีกี่
ม ตอนนี้เหลืออยู่ชั้นม หก กับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาทครับ
ครับ มีกี่กี่สาขาครับ
มีสาขาเดียวครับคือสาขาเกษตร
สาขาเดียวนะครับ ครับ ก็ อีกอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นในการรายงานเรื่องการขอใช้ประโยชน์ที่ดิน ไม่ทราบว่าเรียบร้อยไหมครับ แต่เล่นกีฬาก็เป็นทางออกนะครับ แล้วป่วยเลยนะที่นี่ไปไม่ได้เลย ต้องต้องมีโค้ชคุมนะ อาการหนักก็ดีอย่าให้เกินกำลังลูกนะ ทำอะไรครับ รถน้ำเยอะไม่ใช่เลย
ประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาทในชื่อชุดที่ว่าพระทศธรรมราชาขอเชิญรับ
พันเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาทจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระราชถัมภ์และคณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เข้ามาตรวจเยี่ยม และสร้างความรายงาน
และ
เป็นเวลาปีกว่าแล้วที่ไม่ได้มา พบ ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ วันที่โดดเด่น ได้รางวัลต่างๆมากมาย บุคลากรของเราครูบาอาจารย์ก็ได้รับรางวัลเช่นกันนะครับ ผลการเรียนของนักเรียน ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ นะครับว่าคงจะไม่โดดเด่นนัก เราคาดหวังว่าในอนาคตผลการเรียนเราจะดีขึ้น มันก้าวหน้าไปมาก คอมพิวเตอร์นี่อาจจะเป็นแค่อุปกรณ์พื้นฐาน เพราะว่าเมื่อเราก้าวสู่โลกของเทคโนโลยีหรือว่าอินเทอร์เน็ตแล้ว มันมีทางอย่างนั้นฉะนั้นเด็กๆต้อง แยกแยะออก อะไรเป็นข่าวปลอมอะไรเป็นข่าวจริง อะไรเป็นเรื่องหลายครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการผู้ว่าจังหวัด ประกอบเป็นสิ่งที่ เจริญ
เรียบร้อยไหมครับ ทั้งภาพ ถ่ายภาพครับ
ใครต่อใครจะมองที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ ฉันจึงท่องคาถาเพื่อให้เธอหลงใหล
น้ำไม่ท่วมไม่ท่วมนะ เก่านะ โรงเรียนที่ ไม่ทำก็ลงอีกแล้ว
รถไฟนี่นอนข้างล่างนะ
ห้องน้ำห้องท่าเป็นไง ห้องน้ำห้องท่าเป็นไง ชมห้องน้ำหน่อยครับ
โอเคจะใช้บนหัวนอน
เรียนเชิญทางนี้ค่ะจะเป็นห้องตู้
โอ้ย
เกี่ยวกับไว้เสื้อผ้าและของใช้เด็ก
เดินทางกันต้อง
ให้ท่านเซ็นเยี่ยมที่ห้องโสดเหมือนเดิมค่ะ ที่เดิมสุดท้ายค่ะ
จะมีห้อง
ท่านจับนกเลยครับท่านจับนกให้หน่อย ดูดูนกดูนกดูนก
อ่าแต่น่าจะเมืองนกใช่ไหม
เออเมืองนกครับท่าน
เลือก
ค่ะ นกเงือกในประเทศไทยเรามี สิบสาม ชนิด และสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือนกกนะคะ ได้มีอาชีพเกษตรกรรมทำนาเป็นส่วนมากค่ะ จึงมีฟางข้าวเหลือเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับเยาวชนเล่มล่าสุดนะคะ คือเล่มที่ สี่สิบสอง ค่ะ ทางห้องสมุดได้จัดการทั้ง
ก็มีมีคอมพิวเตอร์แล้วนะ เดี๋ยวอีกสี่สิบเครื่องจะไปไหนกันล่ะ
อ๋อนี่จะพาท่านไปดูห้องที่เตรียมมาแล้ว
เหรอเตรียมมาแล้ว นะแบบ
เลยครับเนี่ยแต่ว่าไม่ว่างก็แล้ว
ไป ไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ธรรมชาติ ทำให้ คุ้มค่า รักโลก รักษาโลก ใช้ประโยชน์
นั่นแหละเออเยอะแยะเลยมัน เป็นทุ่งเลยบางทีนะ
อ่าจะเป็นพวกเป็นขนม อันอันนี้เราทำออกมาเป็นขนมค่ะ มีน้ำ
อ๋อคั้น ต้องต้มก่อนใช่ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเจอนะครับ